ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับผมพอสนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้เลยนะครับผม ไม่รู้ขี้เกียจอ่านชื่อนะครับผม ก็เปลี่ยนแนวกันบ้างเนาะหลังจากที่เล่น Blox Fruits มาซะเยอะเลยมาเล่นอันนี้มั่งนะครับผมเกมผี นี่ผมเล่นแม่ แล้วเพื่อนออกหมดผมก็เลยออกตาม มาเพื่อนอยู่ด้วย อ่ะ ไปเจอกันตอนเข้าเกมครับผมเอาล่ะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เฮ้อ เราไม่เปิดของดูเลย มีเหลือกันกี่คนไม่กี่คน ขึ้น ไปกันดิ ห้องไวเนี่ย ไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ไม่ได้เปิดไฟนะทีนี้ ใครเปิดไฟ โอ้มีเงินด้วย เก็บเงินมาเลยเออเออ เพื่อน เยี่ยม เอาล่ะคะตอนนี้ผมจะขอย้ายเซิร์ฟหน่อยนะคะผม คือเพื่อนผมนี่แบบ มันปล่อยผมไว้อยู่คนเดียวนะผมก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวนะมันน่ากลัว ไป ต้องรีบนะครับผม เฮ้ย เข้าตู้แล้ว โอ้ผีมา โอ้โอ้โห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 น่ากลัว น่ากลัวมาก สวัสดีเพื่อน เพื่อนมันมา เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ซ่อนแล้วซ่อน โหดูดันไม่เกรงใจใคร เพื่อนไปอะ เราจะเข้ามาตรงนี้กัน เพื่อน เพื่อน ตัวผมติดทุกคน ตัวผมติด ตัวผมอ้วน ไป ไปกัน เลยหากุญแจไม่เจอเลยหาขี้ไม่เจอ ห้องเพื่อนมีตู้ ห้องผมก็มีตู้ ไม่มี เฮ้ย เจอเงิน ไม่มีอะไรเลยทุกคน เพื่อน เพื่อนนี่ก็รีบอะ รีบกันจังเลย เพื่อน ไม่มี เอาตัว เพื่อน มาไม่รอดแน่ เรียบร้อย ไม่นะเพื่อน โอ้โหอุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน เออ ไม่ เอาล่ะคน ได้เวลาเปลี่ยนเซิร์ฟ เอาล่ะฮะผม ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกเซิร์ฟนึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เซิร์ฟตะกี้แบบเพื่อนไม่รอเลยอะ เดี๋ยวนะ ทำไมตัวผมไม่เป็นตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย ตัวผมเป็นตัวสี่เหลี่ยมอะทุกคน ผมเป็นไก่ไม่ใช่เหรอ เออ เข้าตู้ เข้าตู้ เข้าตู้แล้วจ้ะ บอกเลย เข้าตู้เลย จังหวะนี้ทุกคน น่ากลัวมาก ว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อแบบการโกฟ้านะ นี่ทุกคนข้างในตู้ เข้าก่อน โอ้โหเพื่อนตายแล้วอ่ะ เพื่อนจีจี อือหือ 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 โอ้โห โอ้โห เช็คกี้ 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 หาของต่อทุกคน จังหวะนี้เราไม่ดีรอ หาของต่อเลย เราใจกล้าแล้ว เล่นไปหลายรอบ ไม่ผ่าน รอบนี้เราต้องผ่าน ไม่มี เออ รับเพื่อนมา เฮ้ย มามาอีกคน รอบสามแล้วนะ เฮ้ย ทำไมมันมาสามรอบอะทุกคน เออ ไปแล้ว ไฟเดอะคีย์อะ โอ้โห ห้องซิกแซกนี่อีกแล้ว เกลียดมากเลย ไม่มี เฮ้ย มีของ จะดูนี้ เฮ้ย มีกุญแจ กุญแจ ผีมาอีกแล้ว ผีมาอีกแล้ว เข้าตู้เลย เพื่อนยังอยู่นะ เพื่อนยังอยู่ เพื่อนยังอยู่ทุกคนเนี่ย เพื่อนยังอยู่ น่ากลัวมาก ไปละ วันนี้มีตู้ปะ ตรงนี้ มี ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ เปิดกล่องเลย เออ เดี๋ยวรอผีมา มา มาทางไหน มานู้นก่อนมา มาดิ มาสิ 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 เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อย แตก ผมแบก ผมแบก แบกหลังหักเลยทุกคน จริงๆนะ ผมแบกหลังหักเลยอะ <laughs> เชฟไม่มีของ ไม่มี ตัวละครผมกลับแล้ว เพื่อน เพื่อนไปไกลแล้ว เพื่อนอยู่นี่อยู่ ไปต่อไปไป ไปเพื่อนไป มาแล้ว ไง เจอแล้วพอแล้ว No. Go that room.
ผมเบื่อบั๊กนี้มากเลยอ่ะ มันเป็นบั๊กที่แบบทำให้เราเล่นต่อไปได้แบบถาวรอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไงคุณก็ไม่ได้อ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ เป็นบั๊กที่น่าเกลียดมากอ่ะเออ จริงๆ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงเจอเพื่อนละอุ้ย มันอยู่นี่มันอยู่นี่ทุกคน เรียบร้อยแตกไส้แตก เรียบร้อยทุกคน อ้าว <laughs> มันก็ต้องมีต่ออยู่แล้วปะ เอ้ยไม่สิเราต้องหา เราต้องหาโค้ด เราต้องหาโค้ดทุกคน หาโค้ดแล้วก็ ไฟล์ save อะเพื่อนเจอ save ต้องหากล่อง หากล่องก่อน หาไม่เจอหาโค้ดไม่เจอ ไม่มีโค้ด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  ไม่มีโค้ดอะ มันไม่มีโค้ด ไปต่อไปต่อไปต่อ ห้องนี้มีโค้ดไม่มีโค้ด ไปต่อ เราต้องหากล่องกับโค้ดเท่านั้นนะครับผมจังหวะนี้ กล่องกล่องกล่องไม่มีโค้ดโค้ดโค้ดก็ไม่มี สักครู่นะ หนูว่าน่าจะใกล้มาละ ไปต่อ กับผี เออไปต่อกับผีดิ แอบก่อน นะ เออ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวมาก เออ แอบก่อนนะครับเดี๋ยวผีน่าจะใกล้มาละออกก่อน ผีใกล้มาแล้วหาโค้ดโค้ดไม่มีอ่ะไม่มีโค้ดอ่ะ เฮ้ย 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 Get the key the box ทำไมเพื่อนเล่นกันเร็วจัง Opening the box แสดงว่าเราเจอกล่อง ใช่ไหม เฮ้ยเจอกล่องแล้ว เอากล่องมาเลย เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอะเพื่อน อยู่ไหนหมด ไม่รู้ผมจะวางเฮ้ย วางไว้นี่เลย มาจากทางไหน อ้าวเรียบร้อยแล้วทุกคน เรียบร้อยคือสาม ทำไมผมเหลือคนเดียว น่ากลัว น่ากลัวสุดๆเลย น่ากลัวมาก เราต้องหาเซฟแล้วก็กล่อง นะครับผมตอนนี้นะ หาเซฟหากล่อง แล้วก็ paper กระดาษ เฮ้ย มีรู้ดูไหม หาโค้ดด้วย มี ฮะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อะไรอะ ไม่มี ดูใหม่สิ ไม่มีโค้ด ไม่มีโค้ดอะทุกคน อะไรอะคืออะไร เออสำหรับคลิปนี้เราก็ไม่ผ่านเกมนี้นะครับผม มันยากเกินไปสำหรับพวกเรานะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ